ค่ะวันนี้ครูกุ้งก็มา สัมภาษณ์ผู้ที่ใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ ก่อนที่ยังไม่ใช้เป็นยังไงคะหน้ายางท่าน
แข็งแข็งแข็งมาก
เออแข็งมากเลยนะคะแล้วใช้ปุ๋ยน้ำแล้วเป็นยังไงคะ
แข็งมาก นิ่มหน้ามันนิ่มกรีดง่าย
หน้านิ่มกรีดง่ายน้ำเลี้ยงมีไหมคะถ้าใช้ปุ๋ยแล้วอ๋อไม่มีนะคะ
ไม่มีไม่มี ยางก็แข็งดี
ยางก็แข็งดีเห็นไหมคะ
แข็งดีมาก
เดี๋ยวเราจะให้ท่านกรีดให้ดูนะคะยางที่ออกหัวออกท้ายออกดีไหมคะ
ดี
โอเคค่ะเอาให้ท่านกรีดให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าท่านใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วนะคะใช้ไปหนึ่งชุดแล้วยางเป็นยังไงให้ทุกท่านดูเองนะคะเห็นไหมคะไหลแล้วไหลแล้วเห็นไหมคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เราไปกรีดดูอีกต้นดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาทดสอบให้ทุกท่านดูเลยนะคะ ใกล้ๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเห็นไหมคะยางกำลังเริ่มไหลออกมาแล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ
โอ้เต็มหมดทุกต้นเลย
เต็มหมดทุกต้นเลยนะคะอันนี้ อันนี้สามมีดนะคะมีดที่สี่นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะน้ำยางไหลปริ่มปริ่มเลยนะคะ
อยู่ข้างล่างก็มี
อยู่ข้างล่างก็มีนะคะเห็นไหมคะ ใช้ปุ๋ยนี้แล้วเป็นไงคะพอใจมากไหมคะ
พอใจค่ะ
อ๋อเห็นไหมคะท่านบอกว่าพอใจถ้าใช้หมดแล้วจะใช้อีกไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นไหมคะอันนี้เจ้าของสวนเป็นคนพูดเองนะคะครูกุ้งมารีวิวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเอาอีกต้นหนึ่งให้ดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะโอ้โห ยางของเราสุดยอดมากเลยค่ะ ไหลปิ่ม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 เลยนะคะทันใจมีเงินพอใช้นะคะ ค่ะท่านไหนสนใจก็ติดต่อ inbox มาหาครูกุ้งได้นะคะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้า